สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะ ของมื้อวันที่ 24 ค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพ่อเจริญศิลป์ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งแนวทางของพ่อเจริญศิลป์มื้อวานนี้นะคะ พ่อลาวให้วิ่ง 1 กับ 0 พ่อแม่พี่น้อง เลขวิ่งเข้ามาเป็น 0 บัดนี้จับคู่ พ่อลาวจับคู่ให้ 40 นะคะ พี่น้องคะ จับคู่ 40 ถ้าผู้ใดตัวนี้ไปกลับนี่ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่าง พ่อแม่พี่น้องคะ ก็เข้ามาเป็น 4004 นะคะ สำหรับแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ มื้อนี้แอดก็เลยได้ติดตามถามข่าวแนวทางของพ่อลาวต่องวด ก็ได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางสิมีตัวใดแน่ เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางของพ่อเจริญศิลป์มื้อนี้นะคะ ลาวให้วิ่ง 6 กับ 5 ตามก่อนหมู่แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นมื้อออกนี่มันสิฟ้าวนะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางมื้อนี้ของพ่อเจริญศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งนะคะ บนล่าง 6 กับ 5 พ่อลาวเน้นมากๆเลยก็คือเลขวิ่งเนาะ บางเทื่อพ่อลาวว่าบางเทื่อหาเทื่อจับคู่มันบ่เข้า ให้พ่อพี่น้องนี่เกาะไว้ก็คือเลขวิ่ง 6 กับ 5 มื้อนี้เป็น มื้อวันศุกร์นี่เป็น 6 กับ 5 นะคะ ให้เกาะเลขวิ่งไว้เนาะพี่น้องคะ หาเทื่อจับคู่บ่เข้าจั่งซี้นะ พ่อลาวกำชับมานะคะ เบิ่งแล้วรวยก็เลยเว้าสู่พ่อพี่น้อง FC เฮาฟังพร้อมนะคะ พ่อพี่น้องคะ จับคู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่ค่ะ มี 36 26 16 35 25 15 นะคะ พี่น้องคะ 36 36 26 16 35 25 15 ตัวกัน 55 กับ 66 เพราะว่าพ่อลาวว่านี่สองศุกร์แล้ว มันบ่มาเบิ้ล หาเทื่อเฮาเผลอ มันสิมาเบิ้ล ก็เลยเบิ้ล ก็เลยกันเบิ้ลไว้ตัววิ่งนั่นแหละ ก็คือ 66 กับ 55 นะคะ พ่อพี่น้องคะ กันเลขวิ่งเอาไว้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ กันเบิ้ลเนาะพี่น้องคะ เอา บัดนี้เฮาก็มาแคปหน้าจอที่พี่น้องผู้ใดแคปหน้าจอบ่เป็นเนาะ เตรียมปากกามาไว้จดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางของพ่อเจริญศิลป์เนาะ 6 กับ 5 นะคะ วิ่ง 6 กับ 5 นะคะ แนวทางมี 3 6 2 6 1 6 3 5 2 5 1 5 กัน 55 กับ 66 นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้นะคะ แนวทางของพ่องวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่ง 0 จับคู่เขา 40 นะคะ พี่น้องคะ เขา 40 04 เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดซื้อตัวนี้เราก็กลับไปพร้อม โอ้ สอง สองเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สอง สองเด้งเลยนะคะ เอาแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอด้วยนะคะ พี่น้องคะก็มี ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของพ่อเจริญศิลป์นะคะ แนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่อง นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะ โดยเฉพาะเลขวิ่งนะคะ พ่อแล้วว่าจังไดก็เกาะเลขวิ่งเอาไว้6กับ5นะคะเกาะเลขวิ่งเอาไว้นะคะพี่น้องคะให้เกาะเลขวิ่งเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็พอแล้ว มันก็บ่ได้เบิ่นเนาะมื้อวันศุกร์นี่บ่ได้เบิ่นมา2ศุกร์แล้วเด้พี่น้อง อาจสิมาเบิ่นอาทิตย์นี้ศุกร์นี้ก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าคนเผลอๆอาจสิมาเบิ่นก็ได้ที่พี่น้อง ให้พ่อพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งดูแลติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดนะคะ คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดก็สิได้รัดคิวติดตามให้ก่อนนะคะพ่อพี่น้องคะ เดี๋ยวก็สิให้ แคปหน้าจออีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะหาเทียบให้พี่น้องแคปหน้าจอ รอบแรกประท่านเนาะให้แคปรอบ2นี่พี่น้องพิเศษ ในช่วงที่ <laughs> คลิปใดที่แอดดำเนินรายการเอาเองเนาะแอดก็จะให้ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอ2เทีย เพราะว่า <laughs> บอกว่าเก่งก็เลยอาศัยว่าให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอพอมาหน้าพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ BFC บางท่านบางคนก็ เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาโอ้ยแคปหน้าจอบ่ทันซันนี่พ่อแม่พี่น้องค่ะแอดก็เลยจะให้แคปหน้าจอ2เทียเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมตัวแคปอีกเทื่อนึงนะคะ ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจออีกเทื่อนึงได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของพ่อเจริญศิลป์นะคะตำลาวค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะวิ่ง6กับ5เด้อพี่น้องเด้อวิ่ง6กับ5นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะมีเพียงซ้ำนี้นะคะมื้อนี้นะคะสำหรับแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ ลงให้ก่อนหมู่เลยนะคะพ่อพี่น้องคะถ้าจะเป็นมืออื่นนี่มันสิยากเด้พี่น้องลงหลายอาจารย์หลายเจ้าน้องก็สิยากซั่นเด้บางเทื่อสิลงบ่ทันพ่อพี่น้อง ให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะพ่อพี่น้องคะแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้ อยู่ทางจังหวัดใดภาคใดเนาะ ภาพชัดบ่เสียงชัดบ่นะคะพี่น้องคะแจ้งเข้ามาในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แจ้งกันเข้ามานะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะด้วยความเป็นห่วงก็เห็นในข่าวเนาะพ่อพี่น้อง ประเทศไทยเฮาน้ำท่วม ฝั่งทางเหนือนี่น้ำท่วม แล้วก็ อีสานใต้นี่ก็ตอนนี้ก็มีกำลังมี สงครามกันเนาะจังใดก็ให้พ่อพี่น้องเฮา ปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อฟังจากข่าวแล้วโอ้ยเลียโตนนะคะพ่อพี่น้องคะ จักว่าสิน้ำท่วมจักว่าสิมีสงครามกับเพื่อนบ้านนะคะก็ให้ปลอดภัยสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะให้ปลอดภัยสุขุสุขคนผู้ใดที่ อยู่ในพื้นที่หม่องนั้นนะคะขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้นะคะแนวทางของพ่อเจริญศิลป์นะคะสำหรับแนวทางตำลาวทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะแล้วก็สิมีอีกหลายๆอาจารย์เนาะมื้อนี้ที่อาจสิติดตามให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเน้นย้ำอีกรอบนึงแนวทางของพ่อเจริญศิลป์แล้วว่าอย่าลืมตัววิ่ง ตัววิ่งนี่คักนะคะแล้วว่าแล้วก็อย่าลืมอาซิเบิลสำหรับมื้อวันศุกร์นี้มื้ออื่นนี้นะคะพี่น้องคะ กะมีประมาณนี้นะคะพี่น้องมื้อนี้กะ เบิ่งบ้านเบิ่งแล้วด้วยเนี่ยทั้ง มื้อเช้านี่ก็ฝนตกม่อแม่ม่อแม่อยู่บ่ได้ตกแห้งตกลิ้นพ่อแม่พี่น้องคะตกแล้วก็เซาแล้วก็ตกแล้วก็เซาเนาะ พอรำคาญนะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยได้เอาผ้าไปซักแล้วล่ะเอาไปใส่เครื่อง <laughs> มันบ่แห้งดิพี่น้องกว่าสิถ้ามาซักมื้อนี่โอ้ย3มื้อก็บ่แห้งเพราะว่าบ่มีแดดออกเนาะแล้วก็เลยเอาไปใส่เครื่องที่เพิ่นหยอดนั่นล่ะ หยอด20บาทนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยเอามาตากก็สั่นก็สิบ่มีผ้าใส่เลยเด้อพี่น้องฝนตกอยู่เมิดมื้อแม่เนาะถึงมื้อวันที่27พุ่นที่พ่อแม่พี่น้องคะพายุวิภาเนี่ย นะคะ ถึงมื้อวันที่27พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้กับ8นาทีพอดีเป๊ะแล้วนะคะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางมื้อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อเจริญศิลป์พร้อมค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วกะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ